สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี พอกับนนท์ชนนท์ระเบิด Official ครับตอนนี้โอ้ยพี่น้องครับดีใจหลายพี่น้องครับเปิดพี่น้องเห็นรถหลายๆมาอย่างนี้ครับนี่ พี่น้องเห็นรถหลายๆมาอย่างนี้ครับ สวัสดีคุณแม่ครับคุณยายครับ อันนี้คือ อุ้ยยักษ์ วันนี้เรามาเยี่ยมบ้านยักษ์นะครับบ้าน
ที่เราที่ว่า
พี่ยักษ์
ที่เราเสียไปบ้านหลัง เสียไป
อันนี้บ้านในต้นบ้านอา บ้านไผ่บูบรุเหมาะต่อไป
เพื่อยังไง
เพื่อว่า <laughs> อยากรู้จัก
จะเพื่อยัง
นี่น้องสาว
สวัสดีครับโอ้ สดสดร้อนร้อนสดสดร้อนร้อน อันอันนี้น้องสาวพี่ต้นนี้น้องจินครับ
นี่น้อง
น้อง น้องสาว
สาวทองติดกัน
ท้อง แฟดบ่แฟดบ่
อันนี้
แฝดบ่
คนสุดทองน้องสาวทองติดกัน
ต้นคนนี้นะ
เฮ้ยคือว่าดีแต่ว่า
นี่ก็ยังพออภัยได้แต่ถ้าใครจีบน้องสาวคนนี้มีเรื่องแน่นอน
สาวคนสุดทองกับน้องสาวทองติดกัน
โอ้
ไงวะล่ะซ่องใหญ่ซ่องหลัก
ไอ้ใหญ่มูไอ้ใหญ่มู
พบกับซ่องใหญ่ซ่องหลักการใช้เวลา
กับซ่องไหนซ่องหยักซ่องใหญ่ซ่องหยักมานะ
กูรถอันดามันอยู่หมู่บ้านนี่แม่มึงเอ้ยกูว่า มาเงานกักขักมันคือบ่เอิญกูไปกินเขากูว่า
สมหอดหาโมงแรงใหญ่
อีเบียร์เห็นปะแม่นะพ่อ อีเบียร์เห็นเต้นเลย
เดี๋ยวจะเสีย
ไปดอกมันว่ะอีเบียร์ว่ะ
สารที่เคารพปฏิเสธ
นามันคือเห็ดละโงกแท้
ละงูขาวอ่ะ
เออเห็ดละโงกขาว
เดี๋ยวเรื่อง
นี่ที่บ้านเกิดบ้าน เอาบ้านที่เฮ็ด
โอ้รถ
บ่แมนเออมันเกิดบ่ถึงเด้ เออมันเกิดบ่ถึง เออบ้านอยู่มองเกิดคือโรงพยาบาลเด้
ทำไมคือบ้าน
เพิ่นบอกว่า
คือบ้านไม่เท่า
มองเกิดอยู่โรงพยาบาลครับ
โอ้ย
มองนี่มองอยู่
อ๋อน้ำตกก็อยู่น้ำได้
อ่ามองตีได้ด้วย
คือคือสมบัติทั้งหมดอ่ะ
ก็ให้เมีย อ่า หลักๆแล้วอีกไม่นานเขาก็ไล่กลับมาอยู่บ้าน
ไอ้เนี่ยก็ตรงนี้ก็ใส่
ก็ชีวิตเหมือนกับป๋าเลย
อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวงานของงานของงานของ
ผมไม่เคยลืมนะคำพูดที่เคยบอกผม
ใช่มันเป็นเรื่อง
ตายแล้ว
จริงไง
ว่าสักวัน
ป่ามดโดนแล้ว ป่ามดโดนแล้ว
ป๋ามด
แทบช็อก
ถือถุง
แทบช็อกป่ามดโดนแล้ว พอกันใจเถอะโอ้โดนแล้วป่ามด ไม่เจอไม่เคยเจอเลยเนี่ย
ตามบทว่ากูไม่น่ามาซ้อเลย ปามดว่ากูไม่น่ามาซ้อเลย
ท่านประธานเชิญท่านประธาน
ไอ้ใหญ่ไอ้ใหญ่มูเราเป็นไอ้ใหญ่เมียเราน้ำหนองน้ำนงนี่
อ่าใหญ่คนหลายๆบ่ให้เอิ้นพ่อได้อนี่
บ่
เขียวใส่มาสั่น
ไอ้การใช้
ให้เอิ้นอ้ายเด้อบอกให้คนหลายๆให้เอิ้นอ้าย
ญาติกันเนาะพอใหญ่แม่ใหญ่ป่าพอลุงแม่ป่านี่
อันนี้
ตุ้มลม
ตุ้มโรมตุ้มรุม
สวัสดีครับภูมิ
สวัสดีครับสวัสดีตอนเช้าครับผม
โอ้หลังนี่บอก
เรา
เอาฝรั่งออกปาก ยังเป็นยักษ์อยู่นะ
ว่าท่านล่างปากอยู่
เนอะ
ล้างปาก แทบช็อกตอนนี้มนชัยจะกินดันตัวเอง
หนาวหนาวหนาว คนหนาวหนาวแล้วเลยเนาะสิบสี่องศาอ้าวป๋า
คือหักมุมเถอะวะ
ป๋าไปไหนแล้ว
หักมุมตอนเนาะ
แน่เลยก็เป็นยักษ์อยู่แน่มันเลยก็คือแมวเนี่ยล่ะ
บ้านเกิดเมืองนอน
เงือ
เป็นยากบางครั้ง
มันคือแมว
ไซเฮบ้านแม่ไซอือ
วาดซ้ำนี่ กิน
มินีเนาะยักษ์ตัวแม่ยักษ์ตัวผู้
โอ้ย
ต้นมากหนามินิก็ยังมีไหม
ได้ ยังไม่ได้ของมาสิดู
บักเงาบักเงาคือจะกินไอติมเปลี่ยนหน้าตัวบักเงาไหมเขียนนัก
หาแม่ใหญ่อยู่คาตาภาพนึงครับ แวะมาเดี๋ยวเรากะ อยู่หน้า บรรยากาศอยู่หน้ายังดี
อันนี้แค่รถหมอลำจะคัน
ก็ เนี่ยศิลปินมาอะไรเนี่ยเขามารักพระเอกต้นนะ
งาน
อ่า
อย่างน้อยก็ยังไงล้มไก่สักตัวแล้วกันนะ
<laughs> อุ้ยเขาล้มหมูแล้ว
ครับ เออล้มหมูล้มวัวแล้วเนาะ
ใครมันใกล้ก็ต้องใกล้ง่วงครับรุ่นนี้ <laughs> โอ้ไหลเด้คนไหลดิ
เอ้าไปไหนล่ะ นอนละ
เอ้านั่นก็เปิดประตูมาสันเนาะขนาด
โอ้ป๋าก็ต้องดูแลดีๆนะ
นอนบ่
อยู่แต่เจ้านายดีๆนะป๋า
ป๋าต้องดูแลดีนะเดี๋ยว
โอ้ยรถบ้านรถบ้าน
เราดูแลเราดูแลดีของเราเด้อเราถึงถืออันของเสียไปให้บอลเราถึงถือขอบคุณไปให้เมียเรา
เพื่อจะเอายังไงดี
คุณเขา เออหน้าโป๊กเราไปแล้ว
มุกมันจอดให้รูปความ
ไอ้จอดให้ถ่ายรูป
ยกสี่ไปเลยพ่อยกสี่
ยังสิได้วะ
ก็เดินนี่เป็นตาเห็ดหลัง ขายกับเขาเนาะ
เกตตี้ของเพิ่นบ่เป็นเจ้าของ
ยาย ยาย
แก้วล่างนาเนี่ยเห็นว่าก็ได้ยังไง
ยาย ยาย เดินเนี่ยคนเอามาซื้อ
บ่ต้องอย่าอายดอกเต็มๆเลยจ้ามาจากซ่องนี่
หกล้าน
จะให้แก้วล่างนาก็แน่ปากเวอร์
ไม่ไม่สื่อไม่สื่อ
บ้าน
เอา
โพด
นี้ครับตะวันซื้อทั้งคุณ
เดี๋ยวล่างหนาอีดี ตะวันตาบ่ล่างล่างตาหนาอีดี
บอเอาไว้ตาสวย
เอาไว้ก่อนเพราะว่าตาสวย
คนซื้อไปเบิดเลยเด้
แม่มีลูกตาอย่างเดียวที่สวย
กับบ้านหลังนี้
คิ้วก็สวยอยู่
อะไรนะป่ะลอตเตอรี่ขึ้นถึงดีเถอะ
คนมาซื้อที่
โอ้อยู่แล้วย้อนตานี่บ่
บ้านนี้แหละ แม่นคนมาซื้อที่มึง
เอาเดี๋ยว พิเศษเอาแต่ทางนี้ทางเครื่องก็พิเศษ
ก็ยังว่าตาสวยกับคิ้วเอาไว้ก่อน
โอ้
อ๋อ
โอ้
มันเลยมันสิบ่สวย
เออ
เอาแก้มแดงออกเป็นจุดๆไล่ๆออกที่หน้า
เออ
เออ
ไล่ออกแล้วก็ปากเวอร์ออกเท่านั้นล่ะ
เวลา
อืม
เออสวยเนาะ
แล้วก็นอนเลยป่ะนี่
สวยแล้วเนี่ย
แล้วก็นอนรถ
ไม่ยิ้มกันนะเลย
เออ
คือนอนจังซี่แล้วบ่ล้างแล้วเนาะ
เออป๋าต้องดูแลดีๆนะ
รถใหญ่เต็มที่เออเดี๋ยวเจ้านายดีๆ
อย่าทรมานผมมากนะ
เดี๋ยวก็ไม่ได้ทรมานแล้วเดี๋ยวขายที่ได้ป๋าก็ไปทางใครทางมันแล้ว
โอ้ อ่า
ขายบ้านได้ก็ไปทางใครทางมันแล้ว
อ่า
โดนอีกแล้วป๋าโดนอีกแล้ว
อ่า อ่าเลยสองดอกละสองดอกละ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมผ่านป๋าเดี๋ยวผมผ่านไปถึงพัทยาซื้อข้าวไปให้อยู่หรอก
โอ้ใช่ผมชอบกิน
เออสองกอง
กล่องเดียวไม่
เดี๋ยว
กอง
กลัวไม่อิ่ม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 
ยังกับกระเพาะหมูกรอบอ่ะปะ
ขวด
บอสบอสเป็นห่วงเราอยู่บอสบอกว่าป้าระวังนะจะถือถุงกระสอบเดินทางพัทยา
เอ้ย
พูดเหมือนกันเลยกับผม
ทำไมพูดเหมือนอาจารย์กัญชัยเลยนะ
เขา บอสแกมีเซนส์ไง
หัวหัว
เยี่ย
ไม่รอดแน่ ไม่รอดแน่กู
หัวรายการก็ยักษ์จริงเว้ย
เยี่ย
มาแล้ว
ตายแล้ว เขาเพื่อนแล้ว
โอ้ตายตาย
ตีสี่ตีห้าแล้วสิแล้วสินุ่งส่งมาเต็มดากดอกเนี่ยเอาไม่เป็น
เดี๋ยวพี่ได้เราสื่อสายหัดดังแล้ว
ใครอยู่รถศึกษา
มันมีสายหัดดังแล้ว
ขับรถซะน่ะ
ตามรถเจ้าของรถ ศูนย์
เอาเต้เออเอาหมู่บ้านคือขี้ข้านขาวขาว
คุณสมัยตะพยมดคีอัน
บัดถ้าจะจับไปวะถ้าจะเอาข้างเก่ากันเลยเนาะ
แมนแมนออกออกไปนี่ครับสามสิบกิโลอันมันออกไปนี่
แม่ครับ
บ้าน
มัน
บ้านหนองว่าตำบลหนองแวงบอก
ออกไปนี่มันอ้อมหาโล
มีขโมยใส่บุตรขานถึงบน
วัดหนองว่า
วัดหนองแวง
วัดหนองแวง
ตำบลหนองว่า
ขออนุญาตบอก
ขาไหมเฮ้ย
อ๋อ
ขามาถึงวะ
แสนแปดพี่น้องแสนแปด
แสนแปด
แสนแปดหมื่นบาท
แสนแปดงวดจะมาแสนแปด
แสนแปด
สดซื้อสดเลยแสนแปด
เดี๋ยวค่อยไปอ่านอันทะเบียนรถก่อนแป๊บหนึ่ง
มันไฟมันออกท่านท่านออกอยู่
เนี่ย สี่ห้าศูนย์หนึ่งสี่เก้าคุณนะ
นะครับพี่น้องบรรยากาศบ้านพี่ต้นนะครับ ตอนเช้าเช้าครับล้ำแล้ว ล้ำยอดบ้านพี่ต้นเลยครับมื้อนี้ นะครับ โอ้ยหนาวพี่น้องเป็นวัดครับ เสียงมาท่านขึ้นมานะครับอันนี้คือคลิป แล้วก็เมื่อคืนนี้ครับพี่น้องนะครับเอา ของขวัญไปเซอร์ไพรส์นะครับอีหลาอุ๋งอิงนะครับ ใส่พี่น้อง ไปเบิ่งว่าเอาหยังไปเซอร์ไพรส์นะครับลูกสาวนะครับ ไปเบิ่งว่าลูกสาวเราสิมี อ่า อย่างไร feedback ยังไงนะครับ ไปดูว่าเอาอะไรไปให้น้องอุ๋งอิงนะครับพี่น้องครับ โอเคครับ ไปดูกันเลยครับ
หนาววะ
สวัสดีค่ะ
หนาวแล้วก็กอดของหนาว อ่าอันนี้ก็ดีนะวะ
ใช่ละคองคือไง อีหลามาแล้วครับอีหลามาเอาซอยแล้วนะครับตอนนี้กำลังจะ อยู่ไหนล่ะ อยู่ในรถโอ้ยแปลกไหมเราอยู่หน้ารถ รอแป๊บรอแป๊บ นี่ครับของขวัญอีหลานะครับ
ว้าวอะไรเอ่ย
ปากกา
อะไรเอ่ยเปิดดูเองนะคะ เราอยากได้ เราอยากได้เราอยากได้ เอาให้กล้องมาได้ยัง
ว้าว
อยากได้ครับ
ไปบูชาไม่ได้ใส่ไฟก็อยากได้คือแบบ
ไอ้นี่แต่น้ำลิเกครับพ่อ
โอ้มีแต่น้ำลิเก
ครับ ว่าใส่เอาให้กีฬาเส้นเห็นจังหวัดในประกาศมีประกาศบ่พี่นนท์ ใส่ได้บ่เนี่ยเจ้า
เก็บไปแล้วเนาะพ่อ
เป็นตัวใหญ่เลย
อยู่ไสจ้านี่
รอจ้ะ
ขอบคุณค่ะ
นี่ครับเอาให้เอาให้ลูกสาวแล้วเอาให้อีหลาแล้วนะครับ เป็น
เป็นเป็นของขวัญขึ้นบ้านใหม่ย้อนหลังใช่ไหม
อ่า เป็นของขวัญขึ้นบ้านใหม่ย้อนหลังให้กับ ลูกสาวนะครับ เพราะว่า เมื่อไปขึ้นบ้านพอเห็นเล้าคนหลายครับพี่น้องก็เลยเอาให้ย้อนหลังแนวเราอยากได้แหละครับพี่น้องเป็น อ่าเป็นสร้อยนะครับ เป็นสร้อยที่ ต้องสั่งทำนะครับของ อ่าเป็นสิบสองเศียรของพ่อแก่นะครับพี่น้อง ได้มอบให้ยีหลาแล้วก็โอเคนะครับ เราอยากได้นะครับโอเคบ๊ายบาย